อ่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับรายการ <laughs> ท่านอ๋องล้อมวงนะครับผมเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ หลังจาก อี พี ที่หกนะครับหนึ่งปีที่แล้วนะเพื่อนๆ หนึ่งปีมาแล้วนะครับผมไม่ได้มาอัด ในส่วนของท่านอ๋องล้อมวงนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับ อี พี เจ็ดนะครับเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตาม ช่องนี้หน่อยนะครับช่อง JAYNOIIZ นะครับฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับ อ่าเกมเรียกข้าท่านอ๋องต่างๆแล้วก็เทคนิคต่างๆในกิจกรรมต่างๆด้วยแล้วก็วิธีการอัพ แนะนำพลทหารหรือจะมาในส่วนของรายการท่านอ๋องล้อมวงนะครับครั้งนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลย อ่าสำหรับ อี พี ที่เจ็ดนี้นะครับผมจะมาไล่ตอบคำถามแล้วกัน คำถามนะสำหรับคนที่คอมเมนต์มานะเพื่อนๆอ่ะเริ่มจากล่าสุดเลยนะครับเกมนี้ซื้อขายกันได้ไหมนะก็ซื้อขายกันได้นะครับมีคนซื้อขายกันอยู่นะครับจะเป็นการซื้อขายทั้ง ไอ ดี นะครับ ต่อมานะครับท่านมุกคุณมุกนะครับคลาสสิกขอถามหน่อยค่ะถ้าเราเป็นขุนนางขั้นหนึ่งหรือขั้นสองมันจะปลดล็อกเมืองอีกไหม นะกดไลค์กดหัวใจก่อนนะ ตอนนี้หนูอยู่ขุนนางหลักสามแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีการปลดล็อกเมืองแล้วนะครับจะมีการปลดล็อกเฉพาะ พลทหารนะครับขอตอบก่อนนะ ไม่มี ปลดล็อก เมืองแล้ว มีแต่ ปลด พลทหาร ครับผม อ่า ต่อมาอ่าคุณก้องคุงนะอ๋อคุณก้องคุงขอข้อมูลวงแสงแก้วด้านนะผมจัดคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เซียนหมีครับ วี หนึ่ง ถึง วี ยี่สิบ แต่ละขั้นต้องใช้เงินเท่าไหร่ ใช่ไหมเท่าไหร่นะสักครู่ อ่าตาราง วี ไอ พี นะครับเท่าที่ผมมีตอนนี้นะจะมีถึง วี สิบสาม นะครับเพื่อนๆ วี หนึ่ง ใช้สามร้อยตำลึงใช้ เงินตามนี้เลยนะครับจนถึง วี สิบสาม ใช้อยู่ที่หกล้านแล้วนะเพื่อนๆใช้สิบ สิบสองล้านตำลึงนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับผมโดยประมาณนะผมก็ไปเอาของเขาคนอื่นมาเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณเครดิตด้วยนะครับ อ่าต่อมาแนะนำการอัพบารมีหน่อยตอนแข่งบารมีเราควรจะอัพอันไหนก่อนหลังอย่างไรนะครับซึ่ง ผมก็มีตอบไปแล้วนะครับว่าขึ้นอยู่กับทรัพยากรของเราเลยนะ ต้นเกมผมจะแนะนำให้อัดยากับชุดก่อนนะครับ ส่วนท้ายเกมแล้วค่าสนิทของโฉมงามเราเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เราถึงจะควรจะปั้นลูกมามันจะคุ้มนะ อ๋อ อันนี้แล้วเขาก็คอมเมนต์มาอีกว่า คุณยานพัฒนะก็อัพตอนแข่ง ถ้าตอนแข่งนะครับสำหรับตอนแข่งนะ เพื่อนๆจะอัพอันไหนก่อนหลังจะมีค่าเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอัดชุดก่อน แล้วค่อยไปอัดยา หรืออัดยาก่อนแล้วอัดชุด ผลสุดท้ายแล้วบารมีนะ มันจะคำนวณออกมาได้เท่ากันเลยนะครับ อันไหนก่อนหลังไม่สำคัญนะ ขอให้เราอัดให้หมดเยอะที่สุดนะครับสำหรับตอนแข่งนะครับ ต่อมาจะนี่ วี ไอ พี จะใช้เงินเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะ ถึง วี ไอ พี ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปให้นะครับ สอบถามหน่อยอัพบารมีระหว่างผลไม้บวกยากับการอัพเลเวลควรอัพอะไรก่อน อ่ะ เป็นคำตอบเดิมเลยนะครับ คืออัพอันไหนก่อนหลังไม่มีผลนะครับ คือผลสุดท้ายแล้วบารมีจะเท่ากัน แต่ผมเคยมีทำคลิปไว้แล้วนะครับว่ามันจะมีเทคนิคการที่เราจะอัพบารมีเด้งแรงๆใช่ไหมครับ เพื่อนๆในกิจทักษะนะครับเลเวลหนึ่งเลยนะเพื่อนๆพลทหารเลเวลหนึ่งเพื่อนๆอัดแต่ทักษะไปให้มันสักพันสองพันไปเลยเพื่อนๆ แล้วพอกิจบารมีมา เพื่อนๆค่อยอัพเลเวลอย่างนั้นน่ะมันจะเด้งแรงนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับเทคนิคเพื่อนๆนะครับ แต่ผลสุดท้ายแล้วผลรวมออกมามันจะเท่ากันนะครับ เพื่อนๆจะเลือกทำอันไหนก่อนก็ได้นะครับ อยู่ที่เทคนิคแล้วนะครับ อ่าสอบถามการสมัครสมาชิกก็ได้อะไรบ้างช่วยอะไรก็ลองสมัครดูนะครับ มันจะผมจะทิ้งกลุ่ม Discord ไว้ในชุม community นะครับ ก็ลองไปเข้าไปดูได้นะครับ อัดเหรียญเลเวล สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ทักษะเท่าไหร่ดีบารมีเยอะไหม ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ทำคลิปไว้อยู่ที่ทักษะประมาณ เอ่อ สองพัน กว่า กดหนึ่งเลเวลจะได้ประมาณหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม บารมีนะครับ ก็ต้องลองไปลองเข้าไปดูได้นะครับ คลิกลิงก์ไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ อี พี ยี่สิบ หกสิบแปด นะเพื่อนๆ ลองเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละพลทหารเนี่ย ทักษะมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไอ ดี แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็แนะนำได้ประมาณนี้นะ อ่า คุณเค้กนะ มีอ๋องอะไรบ้างที่สายฟรีสามารถเป็นได้ สายฟรีนะครับ แนะนำทักษะกับสนิท เพราะว่าสอง สองอ่องนี้นะครับ เราสามารถดองได้ หมายถึงว่าดองของได้นะครับ ถ้าเป็นสายบารมี เพื่อนๆจะเล่นบารมีนะ ดองของไปเพื่อนๆก็สู้ไม่ได้อยู่ดี สำหรับคนที่ดองของเยอะจริงๆ ก็ยังสู้คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะสายเติมไม่ค่อยจะได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าสายเติมมันจะมีพวกสามารถ เด้งบารมีจากลูกได้นะครับ โหดมากบอกตรงๆนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้เช่นเดิมนะครับ ลองกลับไปดูได้นะครับ เครื่องเก่าพังพอดีล็อกอินกับ Google จะใช้เครื่องใหม่เล่นได้เหมือนเดิมไหมครับนะครับ เวลาล็อกอินให้เลือกล็อกอินไปที่ Google ได้เลย สามารถล็อกอินได้นะครับ แล้วก็อยากทราบครับว่าพลทหารวงแสงถ้าอัพป้าย ulti ของมันจะต้องใช้เท่าไหร่หมายถึงทั้ง สิบ เลเวล อ่า ผมจัดคลิปให้ดูเลยนะครับ อันนี้แบบสุดจริง เพื่อนๆอยู่ อี พี หนึ่งห้าสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นโชว์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนๆ วงแสงเลเวลหนึ่งก็คืออยู่ที่การเปิดจำนวนทหารถูกไหมครับ ส่วนเลเวลสองนะครับ จะใช้อย่างละ หนึ่งเลเวลจะใช้สิบป้ายทั้งหมด ดังนั้น skill สองจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยป้ายนะครับเพื่อนๆ ต่อมา skill ที่สามนะครับ มันเต็มที่ตอนนี้นะเพื่อนๆ มันเต็มที่ rank สี่สิบ ดังนั้นจำนวนป้ายเพื่อนๆลองดูนะ ลองดูจากตารางนะเพื่อนๆ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบใช้ไปแล้วทั้งหมด สามสิบ คูณสิบ ก็คือ สามร้อย ป้ายไปแล้วนะครับ ต่อมาเลเวลสิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก็ใช้ไปอีก สามสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ เลเวลยี่สิบ จะใช้ที่ ห้าสิบ ป้าย ส่วนเลเวลยี่สิบเอ็ด จะ หนึ่งร้อย สองร้อย ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ มันโหดจริงๆ มัน มันโหดจริงๆ ดังนั้นก็ ทำเป็นตารางให้เลยนะครับ เพราะว่ารวบรวมมาเป็นป้ายมันจะเยอะนะ โอเค ต่อมาตอนนี้มีกี่เซิร์ฟแล้วครับ กลับไปเล่นยังทันไหม ยังทันแน่นอนครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันเปิดมา สองวันเปิดทีหนึ่ง สามวันเปิดทีหนึ่ง เพื่อนๆก็ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ได้เลยนะครับ หรืออยากไปเล่นเซิร์ฟเก่าก็ได้ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ เพราะว่า สิ่งที่สนุกจริงๆมันคือการแข่งขันข้ามเซิร์ฟแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้มันจะมีการรวบรวบรวมแต่ละเซิร์ฟมาเจอกัน ดังนั้นสนุกครับผมสนุก อืม มา มา เดี๋ยวไล่ดูกันก่อนนะครับ ว่าจะเอาคลิปไหน ดี ทำคลิป skin เฉาโฉมงามแต่ละคนให้ดูหน่อยก็มีทำไว้แล้วนะครับ พี่ครับหาสอนเหรียญแบบว่าวันเดียว ห้าร้อย ล้านทำอย่างไร ทำอย่างไรก็คือปั้นบารมีเยอะๆอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ ซึ่ง ห้าร้อย ล้านมันขึ้นง่ายนะ ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆปั้นบารมีต้องได้ อ่า ปัญญาสัก ปัญญาสัก สามร้อย เอ็ม ก็สามารถขึ้นได้แล้วนะครับ โดยการเก็บเขาเรียกอะไร เก็บสวย ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ตอบ ตอบคำถามนะ เพราะบางคอมเมนต์ผมยังไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน แนะนำการปั้นพลทหารหน่อย อืม อธิบายยังไงดีอะ เราควรจะปั้นทหารตรงสายละกัน เอาเป็นว่าแนะนำปั้นพลทหารตรงสายไปนะครับ เช่น ถ้าเกิดเด่นยุทธก็ควรจะเล่นยุทธอย่างเดียว เด่นปัญญาก็เล่นปัญญาอย่างเดียวนะครับ อืม อ่ะ แกวด้านกับสุนทรควรเอาตัวทหารตัวไหนออกมาอัพก่อนดีครับ แล้วตัวไหนอัพบารมีเยอะขึ้นกว่ากัน อืม ผมตอบไปว่าผมชอบสุนทรนะ แต่แกวด้านก็ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ เพราะว่าแกวด้านเนี่ย เราต้องเก็บหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกซึ่งมันก็มีราคาค่อนข้างสูง หมายความว่าเราต้องลาดแกวด้านให้ได้เยอะๆจริงๆ กับว่าได้พระเจ้าอย่างเงี้ยครับ ถึงจะได้แข่งพระเจ้าถึงจะได้หัวแกวด้านมา ซึ่งผมมองว่าสุนทรจะอัพง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรเลยเพื่อนๆ มันใช้แค่คัมภีร์อย่างเดียว อ่า อ่า พี่ครับนั่ง นั่งเรียนในสถานศึกษา ทำคลิปนั่งเรียนในสถานศึกษาหน่อยครับ ตัวไหนควรนั่งเรียน แล้วได้อะไรบ้าง มีประโยชน์อย่างไรบ้าง เอาควร เอาตัวที่เพื่อนๆเล่นไปนั่งเรียนนะครับ แล้วนั่งเรียนแล้วได้อะไรบ้าง ได้ อี เอ็กซ์ พี ตำรากับ อี เอ็กซ์ พี Skill ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ อี เอ็กซ์ พี ตำราเยอะๆ เพื่อนๆก็สามารถอัพทักษะได้นะครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี Skill ก็ทำให้เพื่อนๆไปอัพในส่วนของการตีสารว่าให้ติด damage ติดคิ ติด critical เปอร์เซ็นต์ติดคิต่างๆนะครับ จะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นก็วิธีการเลือกตัวคือ เลือกตัวที่เพื่อนๆเล่น หรือทักษะเยอะๆ จะดีที่สุดนะครับใช้กี่เหรียญครับ เลเวล สี่ร้อย ไป ห้าร้อย ใช้ หนึ่งสองห้าเจ็ด บี ครับ โดยประมาณครับผม อือฮึ ทหารเราจะต้องอัพเป็นตัวตัวหรือกระจายอัพได้นะครับ เดี๋ยวขอดูคำตอบก่อน ถ้าเกิดแนะนำนะครับสายตรง แนะนำอัพสายตรงนะครับ แบบเจาะๆสักตัวสองตัวนะครับ ที่เหลือค่อย balance มัน อืม ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ ในตอนนั้นผมตอบไปเดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่าเราอัพตัวตัว เราอัพสายเจาะสักตัวสองตัว หมายความว่าตัวเจาะเนี่ยเราไว้ตามจับหรือท้าคนที่เก่งๆ ทำให้เราสามารถตีเขาหมดศาลได้นะครับ ส่วนที่เหลืออัพ balance เพราะว่าเพื่อป้องกัน หรือเอาตัว balance เนี่ยไปเก็บฟาร์มศาลคนอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าศาลคนอื่นที่ว่ามันเป็นตัวฟาร์ม มันจะไม่มี คือมันจะไม่ค่อยมีตัวโหด ถ้าเราอัพ balance เราจะสามารถตีหมดศาลได้หลายหลายตัว แต่ถ้าเพื่อนๆอัพตัวเจาะมาแบบตัวเดียว แล้วที่เหลือคือแบบไม่อัพอะไรเลย ดังนั้นเพื่อนๆสามารถตีหมดศาลคนอื่นได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆตีศาลแล้ว แล้วเพื่อนๆสามพลทหารหนึ่งตัวของเพื่อนๆเนี่ยสามารถตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ต้องดูตรงนี้ไว้ด้วยนะต่อมา เอาอะไรดี เอาอะไรดีสำหรับท่านอ๋องล้อมวงนะครับ อยากจะรู้อะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะ เพราะว่าผมอะคลิปเก่าๆผมมาทำคลิปไว้แนะนำไว้แทบจะหมดแล้วนะครับ นอกจากคลิปใหม่จะมานะ หรือกิจกรรมใหม่จะมานะครับ อ่ะ สถานที่ท่องเที่ยวมาตอนไหนครับ เซิร์ฟเวอร์ สามร้อยห้าสิบ สถานที่ท่องเที่ยว patch นี้โดนเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คงไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีพวก dungeon หรือว่าจะเป็นเก็บส่วยมาแทนนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะ สำหรับคนที่อยากจะดูว่าเป็นแบบไหนก็ลองไปดูได้นะครับ ผมเคยทำคลิปสถานที่ท่องเที่ยวไว้ สนุกนะครับ คือการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองจีน หรืออื่นๆนะครับ บัญชีเดียวกันแต่คนละรหัส สามารถแต่งงานกันได้ไหม ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่า ใช่ไหม หมายความว่าจะเป็นคนละเซิร์ฟนะครับ แต่งงานกันไม่ได้แน่นอนขอวิธีการเก็บเหรียญเสบียงทหารเยอะๆหน่อยครับ เล่นมาจนถึงขุนนางรองหกแล้วยังไม่ค่อยทราบเลย ดูจากคนที่อาศัยในรัฐโดนเก็บส่วยเป็นพันล้านต่อวันเขาหามาจากไหนนะครับ ดังนั้น รัฐที่มีการเก็บส่วยเยอะๆนะครับ ในส่วนตอนแรกนะครับ ผมยังแนะนำว่ายังไม่ต้องหารัฐเข้านะครับ จนกว่าเราจะจ่ายไหว หมายความว่าเราต้องอัพบารมีของเราเยอะๆก่อนถ้าเกิดพวกเหรียญเสบียงทหารเนี่ย อยากจะขึ้นเยอะๆ เราก็คือต้องอัพ บารมีขึ้นมาให้ได้เยอะๆ นั่นเองเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเข้ารัฐยังไม่สายนะครับ เพราะว่าการเข้ารัฐเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ อ่าพลังโจมตีต่างๆ หรืออื่นๆนะครับ ซึ่งในตอนแรกผมมองว่า อาจจะยังไม่ต้องจำเป็นมากนักนะครับ แต่ถ้าเกิดจ่ายไหวและได้เข้า มาก่อนก็จะเป็นผลดีอย่างในเข้ารัฐก็เป็นผลดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าไว้เข้าตอนที่เราจ่ายไหวจะคุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าในตอนแรกถ้าเพื่อนๆจ่ายเหรียญ หนึ่ง บี เพื่อนๆสามารถเอาไปปั้นพลทหารต่างๆได้หลายเลเวลเลยนะครับ อือฮึ ต่อมามีอะไรอีกไหม เอาอีกสักหนึ่งคำคอมเมนต์ละกัน ขออีกสักหนึ่งคอมเมนต์นะ อ่ะ นี่แล้วกัน น่าจะเป็นคำถามที่ดีนะ ของพี่วิเชียรนะครับ พี่ครับค่าวงแสงคิดอย่างไร สมมุติตัวพลทหารมีค่ายุทธหนึ่งร้อยล้าน นะ เวลาในวงแสง สามสิบ ป้ายมันขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเอา หนึ่งร้อย ล้านคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้า ล้านใช่หรือไม่ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเฉลี่ยกับค่าอื่นด้วย นะครับ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเลยนะครับ ไม่ต้องเฉลี่ยนะครับ งงไหมเอ่ย ไม่งงนะ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ย พลทหารตัวหนึ่งเนี่ยครับ มียุทธหนึ่งร้อยล้านใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าบวกค่ายุทธ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา หนึ่งร้อยล้านเนี่ยคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าในส่วนของวงแสง สามสิบ ป้ายเนี่ย มันจะเป็นการบวก อะไรนะ บวกคุณสมบัติทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมพาเข้าเกมเลย มาขอจบท้ายที่อันนี้หน่อยนะเพื่อนๆ ยกตัวอย่างเป็นในส่วนของ อ่า ฮั่วมู่หลานละกัน ฮั่วมู่หลาน
ถึงตัวจะเป็นหญิง แต่ข้าก็ยินดีพลีกายพลีใจเพื่อชาติ
วงแสงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาที่ตะกี้ถามมานะ บอกว่าใช้ป้ายทั้งหมด สามสิบ ป้าย มันจะอัพคุณสมบัติรวมเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการเพิ่มของเขาคือ ดูตรงนี้เลยนะครับ ดูคุณสมบัติทั้งหมดเลยนะครับ แปดสามสองสี่หกศูนย์เก้าสาม นะครับ แล้วก็คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแยกย่อยก็คือ เพื่อนๆเอายุทธ เอาค่ายุทธคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญญาคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปกครองคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสน่ห์คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ไม่มีการเฉลี่ยใดๆทั้งสิ้น ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปทดลองไว้แล้วนะครับ ดังนั้นข้อมูลนี้ถูกต้องนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้สำหรับท่านอ๋องล้อมวง อี พี เจ็ด ก็จบนะ <laughs> เพราะว่านานๆทีทำท่านอ๋องล้อมวงมานะครับ สำหรับคนไหนอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยได้เลยนะครับ ผมจะมาไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็มาทำคลิปนะครับ ถ้าคลิปไหนพอเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆผมก็จะมานั่งทำให้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อ่ะ ก่อนจากการฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ สำหรับวันนี้ก็มีอะไรไหมนะ ศึกมหาบุรุษ จะเริ่มศึกแล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ